สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม วันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 ครับเวลาขณะนี้ประมาณ 19.00 นาฬิกานะครับพิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์มนะครับผม เป็นพาชมบรรยากาศ การเตรียมงานครับ นะครับบริเวณบ้านก็ประดับไฟ สวยงามนะครับผมพรุ่งนี้นะครับวันที่ 8 นะครับวันจันทร์ที่ 8 เมษายนก็จะเป็นวันบุญนะครับ แขก เกลือญาติมิตรพี่น้องก็จะมาร่วมงานในวัน พรุ่งนี้นะครับวันที่ 8 ส่วนวันที่ 9 ก็จะเป็นวันนำนาคเข้าอุปสมบทนะครับผมที่วัดกันทรารมนะครับผม ให้ชมบรรยากาศ กลางทุ่งเลยครับวันนี้ ประดับไฟแสงสีสวยงามครับ พิกัดโคกหนองนา นะครับหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ญาติก็มากันเยอะค่อนข้างเยอะแล้วครับมาจากหลายที่เลยมาจากกรุงเทพก็มีสุรินทร์ หนองคายนะครับ ใครมานั่งเล่นกีตาร์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มาเจอ ศิลปินมานั่งเกากีตาร์ตรงนี้นะครับ นึกว่าใครนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6นะครับผมอารมณ์สุนทรี นี่ครับ <laughs> อารมณ์สุนทรี หอยฟ้อนไปเทเลยครับ
อาบน้ำครับ
อ๋ออาบน้ำบ่
เพิ่นบอกขอดเดี๋ยวลองเล่นนี่ครับลองเล่น
ต้องเล่นมาที
ครับลองเล่น
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6นะครับผม <coughs> ผู้จัดการครูหมานฟาร์ม
ครับ
ก็ ขอบคุ
วันนี้เบื้องหลังมา
ณช่างตี้นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6ที่สนับสนุนงานนี้เต็มที่เลยคล้ายๆกับเป็นแม่งานเลยครับ ช่วยทุกอย่างครับ
ครับ
ประสานงานทาง
วันนี้ผ่อนคลายหน่อย
อำเภอกันทรารม ส่วนเจ้าภาพอยู่ไกลอยู่ชลบุรีนู่น <laughs> ถ้าไม่ได้ช่างตี้นี่ก็ งานนี่จะเป็นอุปสรรคเยอะนะครับผมก็ขอบคุณช่างตี้แล้วก็ทีมงานผู้ช่วยเนาะพาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเมื่อวานนี้มา ช่วยกางเต็นท์นะครับ พรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันบุญนะเนาะพรุ่งนี้เนาะ นี่ครับอารมณ์สุนทรี อย่าลืมขึ้นไปเครื่องเด้อทั้งตีเด้อ
ครับ
นี่ครับ
เก็บผักไว้ไรเนี่ยมัน
นะ
เก็บผักไว้ไรเนี่ย
บรรยากาศ
ต้องการเนี่ย
โอ้ยทั้งนี้งามเพียงเดียว
น้ำก็ยังว่า
แนมขึ้นไปนี่งามครับว่ะ
ผมมาเมื่อวานที่ผมเปิดผมว่า
งามครับคุณ สวยงามมากครับ
แต่ว่าผมว่า
สวยงามมากอลังการนะครับเนี่ย สวย นี่ครับ
ไปนะคุณมาบ้าง
นี่ก็จะเป็นบ้านน้อย หอยพรนะครับ ผู้ดูแลครูหมานฟาร์ม นี่จะเป็นน้องหลังนะครับองครักษ์โคกหนองนานะครับพานหลัง นะครับพานหลังนี่ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่เฝ้าโคกหนองนาอย่างเดียวเลย ครับ หน้าแล้งนะครับแต่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับเนื่องจากว่ามีบ่อนะครับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ขุดบ่อ เพื่อจะให้เก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนี่ครับเดือนเมษายนนี่กลางวันร้อนมากๆเลยนะครับกลางวันร้อน อุณหภูมิวันนี้ถึง42องศาเลยทีเดียวนะครับช่วงประมาณบ่าย โมงนะครับบ่าย2 โมงบ่าย3 โมงเนี่ย แต่ตอนเย็นนี่อากาศดีครับ ตอนเย็นนี่อากาศดี สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามช่องครูหมานฟาร์มนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดการแจ้งเตือน นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดการติดตามช่อง นะครับผมสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ